สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I am a Runner นะครับผม I am a Runner มารายงานตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะวันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าวิ่งเทรลที่เพิ่ง I am a Runner นะครับเพิ่งได้มาใหม่เลยนะครับผมนะคือกลั้นใจซื้อกรีดเลือดซื้ออะไรทีเดียวนะครับผมมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่พูดถึงรองเท้าคู่นี้ครับ Norda ครับเป็นรองเท้าที่วิ่งเทรลที่ พื้นทนและแข็งแรงที่สุด ในโลกหรือเปล่าไม่รู้ โอเคทุกคนครับผมได้มาแล้วนะครับผมสำหรับ Norda จริงๆแล้ว Norda มี 3 เวอร์ชันนะครับทุกคน 001 002 003 แต่ที่เลือก 001 เพราะว่ามันน่าจะดูเป็น รองเท้าเทรลที่ support ดีที่สุดนะครับผมนะถ้าเป็นรองเท้า 002 เนี่ยมันจะออกจะเป็นแบบว่าสายซิ่งสักหน่อยนะครับผมรู้สึกออกเป็นแบบ ground contact เยอะหน่อยนะครับผมถ้าเป็น Norda 003 เนี่ยอาจจะเป็นพวกเดินเที่ยวซะส่วนใหญ่นะครับผมเลยเลือก Norda 001 มานะครับผมเรามาดูกันว่า มีอะไรน่าสนใจใน Norda 001 บ้างนะครับ โอเคครับทุกคนเมื่อเราเปิดกล่องของเจ้า Norda มานะครับทุกคนนี่ครับ เราก็จะเจอ นี่ประมาณ ถุงผ้าครับถุงผ้าใส่รองเท้าครับ ดูดีมีสไตล์ดูหรูมากนะครับทุกคนนะครับ แล้วก็ เราก็พับเก็บเหมือนเดิมครับ <laughs> นะคือวิ่งเทรลอ่ะมันต้องเปื้อนแล้วเธอเปื้อนอยู่แล้วอ่ะแล้วดูเลือกสีครับทุกคนครับ ดูเลือกสีครับ นี่ ดูเลือกสีครับ เลือกสีขาวนะครับผมนะรุ่นอะไรจำไม่ได้แล้วอ่ะมันเป็นสีอย่างนี้นะ ดูสวยไหม เนาะทุกคนมันเป็นดูสีแบบว่าแบบสีไฮโซอ่ะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวส่วนวัสดุอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมเพราะว่าไปหาดูคลิปอื่นก็ได้นะครับนะเพราะว่า ยังไงยังไงมัน เหมือนกันอยู่แล้ว ผมก็รีวิวเหมือนกันแหละนะครับผมจะรีวิวความประทับใจแรกที่เราเห็นรองเท้าคู่นี้นะครับผมนะว่าเฮ้ยมัน ประทับใจอะไรยังไงแค่ไหนแล้วส่วนดีส่วนด้อยอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับผมนะเริ่ม outsole ครับ outsole นะเป็น outsole ของ Vibram นะครับผมนะดู texture ความสูงนะครับ ความสูงของพื้นรองเท้าเทรลตรงเนี้ย น่าจะสูงประมาณสัก 2 3 น่าจะประมาณสัก 3 มิลถือว่าสูงอยู่พอสมควร ก็เลยคิดว่าน่าจะยึดเกาะได้ดี แล้วก็ ที่ผมสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งคือว่า มันจะมีพวกนี้ครับ พวกตุ่มพวกนี้ครับ ผมว่ามันทำให้ช่วยยึดเกาะได้ดีขึ้นด้วยนะครับผมเห็นไหมว่ามันเป็นมีตุ่ม ตุ่มอยู่ครับทุกคนเนี่ยเห็นไหม นะซึ่งตุ่มรองเท้าพวกนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ทั้งด้านบนและด้านล่างของรองเท้านะครับ ส่วนตัวก็เลยคิดว่ามันน่าจะยึดเกาะอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ทุกคนนะครับผมนะอ่ะมาทาง ดูในด้านของ midsole นะครับทุกคน midsole Midsole เราไม่รู้หรอกว่ามันยังไง เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางของรองเท้านะครับทุกคนแต่ว่าคู่นี้ได้ลองใส่แล้ววิ่ง treadmill ที่ร้านมาแล้วนะครับทุกคนก็ ประมาณว่าใส่สบายมากนุ่มนุ่มมากครับทุกคนนะครับ นุ่มมากออกแนว นุ่ม ไม่ได้แน่นจนเกินไป ไม่ได้หนึบจนเกินไป สามารถทำความเร็วได้ไหมได้ แต่ความรู้สึกอย่างแรกเลยของ midsole ตัวเนี้ยของ Norda 001 นะครับผมนะ บอกเลยว่าส่วนตัว ใส่สบายมาก ใส่สบายจริง ๆ สบายมากๆจริง ๆ ทุกคน ทุกคนครับ พอผมลองแกะ insole ออกมาดูนะ แล้วไปดูที่ด้านในของ midsole ครับผมเขาจะเจาะรูตรงนี้ไว้ด้วย รูข้างในข้างหน้าข้างหลัง เจาะรูสองรู อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไรนะครับทุกคน แต่ว่าพอเราเอามือกดลงไปใน midsole นะครับผมทุกคนนุ่มมาก นุ่มจริง ๆ ชอบเลยชอบเลยนะครับผมนะ อีกส่วนหนึ่งก็คือ insole ครับ insole ตรงเนี้ย ทำจากโฟมนะโฟมปกตินั่นแหละ แต่ทุกคนครับ ถ้าเอานิ้วกดลงไปเนี่ย มันจะรู้สึกว่าความนุ่มสบายจริงๆโหรองเท้าคู่นี้แม่ง ถ้าพูดถึงความนุ่มสบายนะโหแบบเต็ม100ก็ให้100เต็มพันก็ให้พันนะครับ insole สามารถถอดได้นะครับ สามารถถอดได้ปกติเลยนะครับผมนะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า มาทาง upper บ้าง upper ก็คือเป็น upper ของ Dyneema คือแบบพวกเชือกที่ถักทอมาจากเชือกที่แบบพวกเขาไต่เขากันนะครับ ทุกคนนะครับผมนะคือทั้งเชือกรองเท้าทั้งตัวรองเท้าด้วยแต่เสียดายนิดนึงว่าคือว่าอันนี้คู่นี้เป็นสีขาวนะ เลอะแน่นอนถ้าจะไป trail นะครับทุกคนนะครับเนี่ยครับนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลย อันนี้พูดถึงไม่ชอบบ้างเรื่อง heel counter heel counter ตรงส้นเท้า ผมจะไม่ชอบแนวที่แบบว่าเป็น แหลมแหลมคมคมๆอย่างนี้ ผมชอบเป็นบุนวมมากกว่า คือซึ่ง ถ้าเป็นการบุนวมอ่ะเราต้องไป Norda 002 แต่ผมลองใส่ Norda 002 กับ 001 แล้วผมเปรียบเทียบกันแล้ว ความนุ่มสบายเนี่ย ผมให้ 001 มากกว่า นะครับ แต่ก็เลยต้องอาศัยแบบว่าต้องใส่ถุงเท้าสูงๆ เนาะต้องใส่ถุงเท้าสูงๆเอา แล้วก็เพื่อที่จะแบบว่าให้ไอ้เจ้าขอบตัวเนี้ยมันไม่บาดนะครับ ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ หมดแล้ว outsole midsole insole upper เชือกรองเท้าเป็นแบบเชือกรองเท้าก็จริงๆก็เป็น Dyneema เหมือนกันเนาะ นะครับเนาะแล้วมีนี่ครับ มี Norda ตรงนี้ด้วย นี่ ไหนวะเห็นหรือเปล่านี่นี่นี่ มี Norda ตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนนะ แล้วก็ นี่จะเขียนตรงนี้ว่าเป็น Norda 001 นะครับทุกคนนะครับเนาะก็รองเท้าคู่นี้ ผมใส่วิ่ง treadmill นะ ประมาณ 5 นาที 5 นาทีประมาณนั้น นุ่มสบาย รองรับได้ แล้วก็ คู่นี้ราคาเต็มๆเนาะ 9,950 บาทนะครับทุกคน ใจมันต้องได้นะ ซื้อรองเท้าคู่เกือบหมื่นนะ แต่ว่าผมมีส่วนลด ก็คือแบบให้วิ่ง treadmill แล้วแบบวิ่งลดราคาตามจำนวนกิโลอะไรเงี้ยตามจำนวนนาทีของร้านของ RNG เขานะครับทุกคนนะ ก็ รองเท้าคู่นี้ผมได้มา 9,350 บาทนะครับทุกคนนะ ก็สวยดีครับ ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับผมสายเทรลนะ สายเทรลต้องไม่พลาด แต่ว่าถ้าแบบว่า สวมใส่เก๋ๆธรรมดาธรรมดาทั่วไปเนี่ย ผมก็ว่าได้นะ จริงๆใส่ไปท่องใส่ไปเที่ยวได้นะ เออนะครับ เนาะโอ้นะ เสียอย่างเดียวคือมันมีสีอยู่แค่นี้ <laughs> สีมันมีไม่กี่สีมีขาวมีดำแล้วแต่มันเอาพูดตรงๆมันไม่สวยไอ้คู่นี้มันสวยสุดอะ แล้วก็ชอบสุดด้วยอะทุกคนนะครับผมนะก็ประมาณนั้นครับ ถ้า หมดแล้วนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ I am a Runner กันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ